สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะก็มาเซอร์ไพรส์น้องเบนพาเราะเนาะจ้ะเนาะก็น้องรับปริญญานะคะ ปกติรับที่สกลวันที่เก้าที่สิบแล้วก็ ถ่ายรูปวันพรุ่งนี้วันที่สามเนาะแต่ว่าวันนี้น้องมาซ่อม แต่ว่านางไห้ก่อนเพราะนางจะไม่อยู่เนาะ ของที่นางไห้อาจจะไม่ได้แบบมูลค่าหลายบาทนะคะ แต่ว่านางไห้จากใจจริงเนาะเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบน่ารักซื่อตรงและแบบอยู่ข้างๆแบบ แบบคอยช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ ก็คือเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเลยนะคะนางก็เลยให้ไปเนาะแล้ววันนี้แม่ก็ไม่ได้มาด้วยนะคะนางมาคนเดียวเนาะเพราะว่านางจะไปทำธุระต่อนะคะ อืมที่แม่นางไปด้วยวันนั้นก็เพราะว่าจะไปเอาเสือนะคะ และที่สำคัญคือ แม่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของนางเนาะเพราะว่ามันสภาพอากาศวันนั้นฝนตกนะคะ ก็ไม่อยากให้ลูกไปคนเดียวเนาะเพราะว่านางเป็นคนขับรถเร็วมากเหยียบประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะ ก็เลยพ่อสั่งแม่ว่าให้มาคุมลูกหน่อยนะคะ อืม
อะไรคะ
เอาค่ะเอาเอาลูกชิ้นมาค่ะ อะไรอ่ะ
ของขวัญวันรับปริญญานะคะ
อะไร อุ้ยอะไร ซองแดงๆอุ้ย
นี่นะคะ ก็ให้น้องเบนพาล้อของเรานะคะ
อะไรอ่ะ
ลองเปิดดูเสื้อฉันสิเธอ
อุ้ย
ร้อนไหม มาจะจะจับกล้องให้ ของกินเอามาก่อน ห่วงของกิน ขอเก็บของกินก่อน มาเดี๋ยวจะเปิดให้
เจ้าบ้าไป
มาเดี๋ยวจับกล้องให้
บ้าไป
เปิดดู
บ้า ไอ้คนบ้าอะไร
จริงๆ อันนี้ก็คือให้น้องนะคะทุกคน
อุ้ย
เนื่องจากมันอาจจะไม่เยอะนะคะ
อุ้ย อุ้ยมันแพงเอามาให้ทำไม
มันอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ให้น้องเนอะเพราะว่าแบบว่า
เออ
อุ้ยของแท้ด้วย
จริง เอา
โอ
ก็ของแท้ไงอ้วน
้ มือสั่นไปหมดแล้วทำไมให้เยอะขนาดนี้
ไม่ก็
ใครเป็นคนบอกให้ซื้อ ไม่ต้องซื้อ
ฉันซื้อเองเราก็แบบว่า
มันแพงไหม
ไม่ก็ตั้งแต่อยู่กับน้องมาไง ก็นั่นคือแบบน้องแบบเป็นคนดีไง ก็ไม่เคยเว่านินทาลับหลังเขา
เอ
เออ
อ
แบบ
รู้ได้ไงว่าไม่ได้หาแล้วเหรอ
รู้อ่ะมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงไงอ้วน
อ่ะ
เออมันก็เป็นแบบไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ใครมาทะเลาะกันไง
เออเออ อุ้ยห้างทองประคำด้วย
อืม ก็แบบว่าก็คือน้องมีความเอ่อเป็นแบบไม่ได้ตอแหลอะทุกคนเข้าใจไหมแบบว่าเป็นยังไงก็อยังงั้นบ้าๆเบอๆนะคะ ก็เลยแบบว่าเออแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอก ช่วยเหลือเราตลอดอะเวลาเราไม่มีเงินอย่างเงี้ยแล้วก็ทักไปขอยืมน้องก่อนนะคะ อันนี้เราสองคนก็รู้จักมาตั้งแต่ปีไหนวะ ตั้งแต่ค่าปีหนึ่งปะปีใช่เนาะ
ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเทอมสองเลยแหละเพราะว่า
ปีหนึ่งเทอมสอง
งานกิจกรรมแล้วก็แล้วก็เข้ามาห้องก็เห็นพี่นุ่นกับพี่มายอยู่ห้อง
ใช่ เนาะใช่
ก็ไม่รู้แล้วทีนี้ก็เป็นกันเองมากแบบแบบแบบไม่ได้หยิ่งไม่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นอืม
ไอคนที่พาไปอ่ะไม่สนิทไม่ไม่ได้ซุงซิงขนาดนี้นะแล้วมาซุงซิงกับไอคนอ้าวไก่อ้วนได้ไงวะ
ก็เลยงง เอองงเหมือนกัน
เออนั่นแหละ แล้วก็คบกันมาตั้งแต่นานมาก อันนี้แบบน้องแบบที่รู้จักแบบ
ใช่ ใช่ แล้วก็พี่นุ่นกะเราทุกความสุขมาทุกไตรมาสก็คือแบบแบบเจออุปสรรคชีวิตขนาดไหนก็อยู่ข้างๆกันอยู่ใกล้ๆกันแบบบ่นให้กันฟังสอนกันติเตือนกันนะก็แบบว่า
อืม เห็นไหม เออ
รู้สึกว่ามีพี่สาวคนหนึ่งเลยเนาะเออ
ใช่ เออ
ก็ดีใจ
ฝากได้นะคะ ช่องไหนคะ
อ่าช่องเบนพาล้อค่ะ
อ่า นั่นแหละค่ะ มาเซอร์ไพรส์น้องเบนพาเลาะของเรานะคะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา ย